เส้นขนาน
ตอนที่ 1
สวัสดีครับน้องๆ พบกับคณิตศาสตร์แสนสนุกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วินกับปุ๊กจะพาน้องๆ ไปรู้จักกับส่วนของระนาบและการขนานกันครับ เอ คุณครูพานักเรียนไปทัศนศึกษากันนี่ เขาไปไหนกันนะ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ว้าว ถึงทะเลแล้ว เพื่อนๆ คะ น้ำทะเลใสจังเลยค่ะ
ใช่ครับ พวกเรามาทัศนศึกษากับคุณครูและเพื่อนร่วมห้องครับ แต่ตอนนี้พวกเขาไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้ ผมกับปุ๊กก็เลยรอกันอยู่ตรงนี้ งั้นช่วงที่เรารอเพื่อนๆกันอยู่ วินรับหน้าที่พาเพื่อนๆ มาเรียนรู้เรื่องส่วนของระนาบและเส้นขนานกัน ปุ๊กรู้ไหมว่าส่วนของระนาบมันคืออะไร
เราไม่ทราบอ่ะวิน
ส่วนของระนาบก็คือส่วนที่มีลักษณะแบนและเรียบนั่นเองไง เราจะลองหาสิ่งของบริเวณนี้ดูนะ และเราจะชี้ให้ปุ๊กดูว่าสิ่งไหนคือส่วนของระนาบบ้าง อย่างเช่น โต๊ะริมชายหาดแบบนี้
โต๊ะริมชายหาดก็คือส่วนของระนาบ เพราะมีลักษณะแบนและเรียบใช่ไหมวิน
ใช่แล้วปุ๊ก
งั้นป้ายบอกทางตรงนั้นก็เป็นส่วนของระนาบใช่ไหมวิน
เก่งมากปุ๊ก และลูกบอลชายหาดตรงนั้น เขาเรียกว่าส่วนของระนาบหรือเปล่าปุ๊ก
ไม่ใช่นะ ถึงแม้ว่าลูกบอลจะมีลักษณะที่เรียบ แต่ไม่ได้แบน ก็ไม่ได้เป็นส่วนของระนาบ เพราะส่วนของระนาบจะมีลักษณะแบนและเรียบ
เก่งมากเลยปุ๊ก แสดงว่าเข้าใจส่วนของระนาบแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วจ้ะวิน
ถ้าอย่างนั้นเรามาผลัดกันบอกชื่อสิ่งของที่มีส่วนของระนาบ และปุ๊กตอบนะว่าเป็นส่วนของระนาบหรือไม่ อันแรก กระดาษแข็ง
กระดาษแข็งเป็นส่วนของระนาบจ้ะ ตาเราบ้างนะ กำแพงบ้าน
กำแพงบ้าน เป็นส่วนของระนาบจ้า แล้วสนามหญ้าล่ะ
สนามหญ้าไม่เป็นส่วนของระนาบจ้า เพราะสนามหญ้ามีลักษณะไม่เรียบ
ปุ๊กรู้ไหมพื้นผิวที่แบนและเรียบเป็นส่วนของระนาบพื้นผิวโต๊ะหรือแผ่นกระดาษเป็นตัวอย่างของส่วนระนาบ ส่วนของระนาบนี้ถ้าต่อออกไปเรื่อยๆทุกทิศทางแล้วยังจะมีพื้นผิวแบนและเรียบเหมือนเดิมนะ
อ๋อ เราเข้าใจแล้วว่าส่วนของระนาบก็ทำให้เกิดเส้นตรง ซึ่งเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกัน จะขนานกันก็ต่อเมื่อ เส้นตรงทั้งสองเส้นนั้น มีระยะห่างเท่ากันเสมอ วินดูที่ภาพนะจ๊ะ ความยาวของส่วนของเส้นตรง AC และส่วนของเส้นตรง BD คือระยะห่างระหว่างเส้นตรง AB และเส้นตรง CD จากนั้นเราก็จะวัดระยะห่างของเส้นตรงสองเส้นว่าห่างเท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษที่ครูสอนให้พับเป็นมุมฉากมาวัดดูนะ ว่ามีระยะห่างเท่ากันหรือเปล่า จากภาพส่วนของเส้นตรง AC ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง BD จะสรุปได้ว่าเส้นตรง AB และเส้นตรง CD มีระยะห่างเท่ากันเสมอ แสดงว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จ้า และเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเขียน เราก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ แทนคำว่า ขนานกับ เราก็จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะ เราก็จะสรุปได้ว่า เส้นตรงสองเส้นที่มีระยะห่างเท่ากันตลอด เรียกว่า เส้นตรงสองเส้นขนานกัน หรือเส้นตรงสองเส้นนี้เป็นเส้นขนานนั่นเองจ้า
เพื่อนๆเข้าใจเรื่องส่วนของระนาบและเส้นขนานกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้กันครับ พื้นผิวที่แบนและเรียบเป็นส่วนของระนาบ พื้นผิวโต๊ะหรือแผ่นกระดาษเป็นตัวอย่างของส่วนของระนาบ ส่วนของระนาบนี้ถ้าต่อออกไปเรื่อยๆทุกทิศทางแล้วจะยังมีพื้นผิวแบนและเรียบ ส่วนเส้นขนานก็คือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นมีระยะห่างเท่ากันเสมอ น้องๆครับวันนี้พี่หวังว่าคาบเรียนคณิตศาสตร์คงสร้างความสนุกให้กับน้องๆไม่น้อย แต่น่าเสียดายที่เวลาแห่งความสนุกหมดลงแล้วเอาไว้พบกันคราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ